ค้ชคะมีความสัมพันธ์กันลึกซึ้งกับเขาแล้วค่ะ แต่สถานะยังไม่ชัดเจนค่ะโค้ชแต่ยังคุยกันทุกวันนะคะคุยคุยกันทุกวันค่ะ บางครั้งเขาก็เงียบบางครั้งเขาก็หายไปบ้าง แต่หนูรู้สึกกังวลค่ะ หนูรู้สึกไม่สบายใจค่ะ หนูรู้สึกเครียดค่ะ เพราะว่ามันเป็นความรักทางไกลค่ะ แต่คุยกันทุกวันนะคะ แต่เขาเป็นคนที่ ชอบพูดชอบคุยกับคนอื่น เป็นคนอัธยาศัยดี เป็นคน friendly ค่ะ แล้วหนูควรจะทำตัวยังไงดีคะ เพราะว่ายังไม่มีสถานะค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ สิ่งหนึ่งเลยนะคะ โอเค เข้าใจค่ะ คนเราเนาะ ผู้หญิงนะ มันจะใช้ความรู้สึกมากเมื่อมันตกเป็นของใครคนใครคนหนึ่งค่ะ เราทุกคนอะเราเป็นผู้หญิงอะเราจะรักเขาด้วยใจด้วยหัวใจ แต่ส่วนผู้ชายนะ อันนี้เป็นงานวิจัยจะใช้สมอง จะใช้ใช้สมองนะคะ ผู้หญิงจะใช้ใจเลย จะใช้ความรู้สึกว่า เอ้ย เราตกเป็นของคนคนนี้แล้วนะ แบบเนี้ย แต่ถ้าเรามองอีกแบบนึงนะ อันนี้โค้ชแบ่งปันแบบนี้ก่อนนะคะ มองอีกแบบนึงคือต่างคนต่างได้กันมันก็ไม่เสียหายหรอก เพราะเรา <laughs> เขาเป็นฝ่ายได้เราก็ฝ่ายได้เหมือนกัน ถ้ามองในแง่ของความเป็นจริงนะ ได้กับได้อะเออ มันก็เสมอกันเท่าเทียมกันเสมอภาค โอเคไหม แต่สิ่งหนึ่งเลยคือเมื่อเราไปรักใครสักคนหนึ่งแล้ว แต่สถานะยังไม่ชัดเจนเรารอความสัมพันธ์แล้วเราควรจะทำยังไง ระหว่างที่เรารอ ถ้าเราเชื่อว่ารักครั้งเนี้ยเป็นรักที่ มันถูกต้อง รักครั้งเนี้ยมันไม่เป็นความลับ รักครั้งเนี้ยมันเป็นรักที่ดี รักครั้งเนี้ย เราก็ให้เวลาทำงานค่ะ เราไปเร่งรักอะไรมันไม่มาก มันไม่ได้หรอกค่ะ เวลาเท่านั้นที่จะทำงานได้ เวลาและจังหวะและช่วงและโอกาส เราจะไปเร่งให้เขาแบบใส่พลังงานอะ ใส่พลังงานคำขอร้องอะร้องขอเขาเฮ้ย พี่คะพี่ขาหนูคะหนูขาเอออยากได้ความสัมพันธ์อะ ที่มันชัดเจนมากกว่านี้แต่เราไปฝ่ายเรียกร้องมันถ้าเราเรียกร้องเกินไปเคยเป็นไหมถ้าเราเรียกร้องสถานะหรือถ้าเราเรียกร้องการอะไรสักอย่างรอผู้ชายอ่ะ มันจะรู้สึก ฉันอยากจะถอยหนี ฉันอึดอัดฉันอยู่ในพลังงานที่เหมือนโดนกดทับเหมือนอึดอัดเหมือนแบบต้องเอาอิฐมาทับตัวฉันแบบเนี้ยค่ะมันจะเป็นพลังงานที่หนักแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใส่แค่พลังงานดีและรอดูจังหวะและเวลาถ้าเขารักเราจริงอะถ้าเราเป็นคู่กันจริงอะไม่ว่าสถานะตอนนี้ยังไม่ชัดเจนยังไงมันก็จะชัดเจนค่ะเพียงให้คุณเชื่อใจตัวเองและเชื่อใจในความรัก ให้เวลาและจังหวะทำงานโค้ชน้ำฝน